เดี๋ยวไปกินข้าวด้วยกันนะแก รถรถรถฉันลงมาเดี๋ยวนี้นะไอ้โรคจิต รถฉันรถฉันลงมาลงมาเดี๋ยวนี้ไอ้โรคจิตลงมา อ้า รถฉันอ้า
โอ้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  ฮ่า ฮ่าฮ่า ฮ่า ฮ่า ว้ายแย่ฮูว้า ฮ่า เฮ้ย เอ้ยเอ้ย
คุณ คุณ มีอะไรผมช่วยไหมครับ
เฮ้ย
คุณสติไม่ดีนี่หว่า
นี่ นี่
เฮ้ย
เฮ้ย
ไปขโมยเขามาหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย นี่ นี่นี่นี่ เอ้ยเอ้ย
โอเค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 ใจเย็นใจเย็นส่งกุญแจรถมาให้ผม ฮะใจเย็นๆนะใจเย็นๆผมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจผมไม่ทำร้ายคุณอย่างแน่นอน ส่งกุญแจรถมาให้ผมนะ
นี่ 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 เฮ้ย
หลังรถเหรอ
เออ
มามา
นี่ นี่ นี่นี่
อยู่ไหนวะเนี่ย ตายห่าแล้ว
นี่นี่
หยุดเดี๋ยวนี้นะไอหัวขโมยคุณตำรวจคะจับมันไปเลยค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
คุณนายผู้การนี่รถคุณนายเหรอครับ
ก็ใช่อะสิ ก็ไอ้โรคจิตเนี่ยมาขโมยรถฉันมาแต่ดีนะเจอตำรวจอย่างแก โจรโรคจิตวิปริตยังไม่พอยังขี้ขโมยอีกแบบเนี้ยนะต้องเข้าคุกสถานเดียว
เฮ้ยอย่าอย่าอย่า
ไม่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 คุณไม่คุณเราไม่ได้จะทำร้ายคุณนะ
อย่า
คุณใจเย็นๆนะ เอ้าคุณนาย คุณนาย คุณนายครับคุณนายจะไปไหนครับ คุณนายต้องไปโรงพักกับผม คุณนายเป็นผู้เสียหายนะครับต้องไปให้ปากคำเพิ่มเติม
ไม่เป็นไรค่ะ คุณก็เป็นพยานฉันได้นี่ ฉันรีบฉันมีธุระต่อ
ไม่ได้ครับยังไงคุณนายก็ต้องไปกับผม
ฉันบอกไม่ก็ไม่สิ
คุณนายครับคุณนาย
โอ้ โอ้โอ้ย โอ้ย
คุณ
โอ้ย
คุณ
โอ้ย
คุณเป็นอะไรไหมครับ
โอ้ย
คุณนาย คุณนายลงจากรถก่อนเถอะคุณนายชนเขานะครับ
โอ้ย
โหเว้ย
เออ
คุณ ไป
เอ้ยเออ โอ้ยเอ้ย โอ้ย
คุณคุณมาเดี๋ยวผมประคองไป
โอ้ย โอ้ย
เดิน
โอ้ย
ค่อยๆเดินนะครับ ค่อยๆเดินคุณ
โอ้ ยโอ้ย
โอ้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 
โอ้ย เออ
คุณเป็นอะไรไหมครับ
นู่น นู่นโอ้ย โอ้ย
ท้ายรถเหรอ ท้ายรถมันมีอะไรครับ
มี มี โอ้ยโอ้ย
แกจะไปเชื่อไอ้บ้าโรคจิตนั้นทำไม
ขอโทษนะครับคุณนาย แต่ถึงยังไงเพื่อความสบายใจ ผมขอรบกวนให้คุณนายเปิดท้ายรถด้วยครับ
ก็ฉันบอกว่าไม่ได้ไงอย่าบอกนะว่าแกเชื่อไอ้บ้าโรคจิตนั่นน่ะไร้สาระ
คุณนายครับ รบกวนให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยครับ
นี่เลือกเอาแล้วกันระหว่างคุณนายตำรวจไก่บ้าโรคจิตนั่นน่ะแกจะเชื่อใคร
สมัยนี้แล้วเราไม่ตัดสินคนกันที่ภายนอกนะครับ
งั้นแกก็คุยกับผบ.สามีของฉันเองแล้วกัน
ฮัลโหลจ้าที่รัก มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
ฮัลโหลค่ะที่รักก็คืองี้นะคะลูกน้องของคุณนะคะทำกิริยาที่ไม่ดีใส่ฉันเลยแล้วแถมนะคะฉันจะกลับก็ไม่ให้กลับอีก แล้วก็ยังมาทำท่าทีก้าวร้าวใส่ฉันอีกค่ะที่รัก
ใครมันกล้าทำให้ภรรยาผมไม่พอใจ ไหนเรียกมาคุยสิ
สสวัสดีครับท่านผบเอ่อ คือคือมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับคือว่า
นายชื่ออะไร ยศอะไร อยู่ฝ่ายไหน
เรื่องเรื่องนั้นเดี๋ยวผมค่อยแจ้งนะครับแต่ว่าตอนนี้ท่านท่านช่วยฟังผมก่อนนะครับ
ฉันไม่ฟัง บอกมาเดี๋ยวนี้ นายชื่ออะไร อยู่ฝ่ายไหน กล้าดียังไงอ่ะมาทำตัวก้าวร้าวใส่ภรรยาของฉันเนี่ยทำตัวแบบเนี้ย ระวังให้
คุณนายครับ รบกวนขอกุญแจในการเปิดประตูท้ายรถด้วยครับ
ไม่ให้ แล้วถ้าฉันไม่ให้ แกจะทำไม
ถ้าคุณนายบริสุทธิ์ใจจริงๆรบกวนให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ด้วยครับ เฮ้ย
ไปดีกว่ากู
เฮ้ยคุณนายอยู่นะครับคุณนาย หยุดนะครับคุณนาย
ช่วยด้วยค่ะปล่อยฉันนะแกปล่อยฉัน
คุณนาย ท้ายรถมันมีอะไร และทำไมคุณนายต้องหนีผมด้วย
ฉันไม่รู้ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยตำรวจลวนลามประชาชนค่ะช่วยด้วยค่ะ
เฮ้ยคุณนายหยุดนะครับผมไม่ได้ทำอะไรคุณนายสักหน่อย
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยตำรวจลวนลามค่ะช่วยด้วย
หยุดนะครับ
นี่หยุดนะ นี่แกกำลังทำอะไรภรรยาฉันอะ
คือ ท่านผบครับมันไม่ใช่อย่างที่ท่านคิดนะครับคือคุณนายเนี่ย
คุณคะคุณต้องจัดการเรื่องนี้ให้ฉันนะคะไม่งั้น ฉันไม่ยอมแน่
ท่านผบครับ ท่านต้องเชื่อผมนะครับ ภรรยาของท่านเนี่ยมีพิรุธ
พิรุธอะไร นี่เป็นภรรยาของผมผมรู้ดีว่าภรรยาผมเป็นคนยังไง คุณเองนั่นแหละที่ต้องไปเคลียร์กับผมที่โรงพัก
ท่านผบ แต่ว่าท้ายรถนะ
ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นเนี่ยยกมือขึ้น ผมบอกให้ยกมือขึ้น งานนี้ นายเตรียมตัวหมดอนาคตการเป็นตำรวจได้เลย ไป
เล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับฉัน
นี่คุณ คุณทำอะไรของคุณเนี่ย
เออคือ
คุณไม่ต้องพูดอะไรแล้วเดี๋ยวไปให้การกับตำรวจที่โรงพัก
ไม่ได้นะคะฉันเป็นเมียคุณนะคะ
คุณเป็นเมียผมอะแต่คุณทำผิดเนี่ยผมเป็นตำรวจก็ต้องจับคุณอยู่ดี ไปไปกับผมเดี๋ยวนี้
เฮ้ย คุณ คุณ คุณ
เฮ้ย ลูกแม่ เฮ้ยลูกแม่
คุณ คุณเป็นแม่เด็กเหรอครับ
ใช่ค่ะลูกฉันหายไปฉันตามหาทั่วเลยค่ะฉันนึกว่าจะไม่ได้เจอหน้าเขาซะแล้ว
ลูกคุณอะถูกลักพาตัว แต่ตอนนี้เขาปลอดภัยแล้วครับ
อะไรนะคะ โอ้ยบุญรักษานะลูกนะ ขอบคุณคุณตำรวจมากนะคะที่ช่วยเหลือลูกฉันไว้อะ
คนที่คุณควรขอบคุณอะไม่ใช่ผมหรอกนะครับ แต่เป็นชายสติไม่ดีคนนี้ต่างหาก
แล้วนั่นเขาเป็นอะไรเหรอคะ
คุณ เฮ้ย คุณอย่าเพิ่งเป็นอะไรนะครับ ฮัลโหลครับ ช่วยส่งรถพยาบาลมารับคนเจ็บที่สถานีตำรวจดอนทรายหน่อยครับ
เป็นไรไหมเนี่ย
คุณ ทำใจดีๆไว้นะครับ รถพยาบาลกำลังมาแล้ว คนดีๆอย่างคุณจะต้องปลอดภัย สมัยนี้แล้วเราไม่ตัดสินคนกันที่ภายนอกนะครับ